สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านอาเบะข้าวเกรียบณบ้านตะละไลทองนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูส่วนผสมขั้นตอนวิธีการทำหัวข้าวเกรียบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ แป้งค่ะ กระเทียม ไข่ ปลานะคะ เกลือค่ะ ส่วนวิธีการทำก็คือ นำวัตถุดิบที่เตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ มาใส่รวมกันในกะละมังค่ะ จากนั้นเอาไปใส่ในเครื่องบด เพื่อทำการบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นมันจะออกมาเป็นอย่างที่เห็นดังทางภาพนะคะ แล้วนำไปบดอีกครั้งเพื่อให้ละเอียดกว่าเดิมค่ะ พอได้วัตถุดิบที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาวัตถุดิบที่ได้ไปชั่งน้ำหนักได้ประมาณ 800 กรัมค่ะ จากนั้นก็เอามาปั้นจนกลายเป็นแท่งยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาไปต้มในน้ำร้อนที่เดือดแล้วนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ พอสุกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอาใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็ยกขึ้นวางให้หัวข้าวเกรียบแห้งและเย็นตัวนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาน้ำมันมาทาที่หัวข้าวเกรียบทั้งแท่งเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือบรรจุใส่ถุงพร้อมส่งออกค่ะ
ค่ะการทำข้าวเกรียบทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ และไม่ซับซ้อนด้วยค่ะ เราสามารถเอามาทำที่บ้านได้เพียงแค่มีอุปกรณ์และวัตถุดิบให้ครบถ้วนเท่านั้นเองค่ะ สนับสนุนโดยอาจารย์อาริฟเจแต่สมาชิกในกลุ่มทั้ง 5 คน และเจ้าของร้านอาเบะข้าวเกรียบรวมถึงพนักงานที่ร้านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ